ตัวช่วยบำรุงหน้าหลังจากเค้กไปฝึกรอดอมา หน้าพังโดนแดดหนักมาก ตัวแรกเค้กใช้ Fuji Snail Gel เจลหอยทากขัดผิวผสานกลูตาไทโอน ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า คราบสิ่งสกปรกให้หลุดออกอย่างอ่อนโยน ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ตัวที่ 2 เค้กใช้ Fuji Snail Mask ตัวนี้เลย มาส์กหอยทากผสมอะโลเวรา ช่วยกระชับรูขุมขน หน้าไม่มัน แถมลดสิวผิวเนียนกระจ่างใสขึ้นอีกด้วย อีกอย่างเขาทำสูตรใหม่มาด้วยนะคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหม เค้กหาซื้อสูตรใหม่มาไม่ได้เลยค่ะ เลยได้สูตรเก่ามาใช้ก่อน <laughs> ที่สำคัญน้องเกลี่ยง่ายมาก รอ 10 นาทีแล้วล้างออกให้สะอาด ตัวสุดท้ายคือ Fuji Cream หอยทาก เนื้อยืดได้ใสไร้น้ำมันไม่อุดตันลดรอยดำจากสิวและผิวไหม้แดด เหมาะสำหรับคนที่ผิวหน้าแพ้ง่าย หาซื้อได้ที่ Shopee Lotus